ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มชาวบ้านและผู้ทำเกษตรกรไร่มันสำปะหลังในพื้นที่หมู่ สิบ ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง หลังพบว่ามีรถแบ็คโฮกำลังตักดินในพื้นที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือ สปก.ใส่รถบรรทุก สิบแปด ล้อ แล้วขนออกไปจำนวนหลายสิบเที่ยว สร้างความสงสัยเป็นอย่างมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบว่าห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง สัตหีบนครราชสีมาประมาณ สาม กิโลเมตร มีรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ เข้าออกตลอดเวลา และพบรถแบ็คโฮขนาดใหญ่ หนึ่ง คัน และขนาดเล็ก หนึ่ง คัน กำลังตักดินใส่รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ก่อนขนออกไป ทั้งนี้ได้สอบถามไปยังผู้ใหญ่บ้านก็พบว่าไม่ทราบเรื่องเช่นกัน
เออ สบาย